สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ มาดูกันอีกคลิปครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูรถแมคโครครับ hyundai ครับผม hyundai สองหนึ่งศูนย์ครับ ตอนนี้ก็กำลังขุดดินครับ ทำเป็นถนนครับ ถนนเดิมมันต่ำครับ น้ำท่วม ก็เลยจะทำ ถนนขึ้นสูงไปอีกครับ นี่ครับ ดูแนวถนนเดิมนะครับ นี่ครับ แนวถนนเดิมครับ อันนี้คือจะทำให้มันสูงขึ้นครับ น้ำจะไม่ท่วมครับ อยู่กับเจ้า hyundai ครับ สองหนึ่งศูนย์ น้ำออกบ่อเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้ น้ำออกบ่อครับ มาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บ้านคำภูนะครับ รถแมคโครน่าจะมาจากบ้านหนองยาวครับคันนี้ โอ้ เปิดฝากระโปรง ระบายอากาศด้วยครับ โอ้ ฟ้าห้องครับ ฟ้าห้อง ฟ้าร้องครับ เหมือนฝนจะตก เป็นสองหนึ่งศูนย์ขีดเจ็ดนะครับคันนี้ เบื้องพี่น้องน้ำออกบ่อครับ ไหลทวนๆอยู่ครับ ดินถล่มครับ ดินซุดครับ ดินซุด โอ้ โอ้ดินสุดพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็น่าจะบ่ายสามโมงครับพี่น้อง แดดบดแล้วครับ ฝนน่าจะตกครับพี่น้อง เสียงฟ้าห้องทึ่งๆอยู่ครับ ด้านล่างน่าจะเป็นดินตับม้านะครับท่านผู้ชม โอ้น้ำใสอีหลีครับพี่น้อง เป็นดินตับม้าครับข้างล่าง ดินตับม้าครับ ด้านล่าง บรรยากาศมันฝนจะตกกันเลยครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับ โอ้ฝ่าห้องมาแล้วพี่น้อง เอาแดดกลับมาแล้วบ่เนี่ย โอ้เสียงฝ่าห้องแห้งครับ ฝนจะตกครับท่านผู้ชม ฟ้าร้องครับฟ้าร้อง อีกสักครู่บ่าวบอมคนมักรถก็จะ กลับบ้านนะครับเพราะว่าฝนจะตก <laughs> โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวบอมกดมักรถด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ